มาถึงมันเต็มนัดพอดีนะพี่พี่เบาถึงนั้นถึงนั้น
Good morning Toyota Phuket Motor นะคะ วันนี้เรามาจุดประทัดกันฉลองปีใหม่ยอดปัง ๆ นะคะ ปีนี้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มงต้องลงชั้น
เออขอเท่าไหร่ดีคะยอดปีนี้
ร้อยคันค่ะ
ร้อยคันต่อเดือนเหรอคะ
ต่อเดือน
ได้ก็ดี
เออนะ ขอปัง
ร้อยต่อเดือนร้อยต่อเดือน
ๆแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประทัดกันดีกว่า นี่นะครับ เป็นประทัดของเราหนึ่งแสนเสียง จุดตรงไหนอะครับ จุดตรงนี้หรือว่าข้างบน
อยู่ตรงนี้เลยครับข้างบนเนอะไหลไหลลงฝั่งนู้นเลยครับ
เอาอะไรฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค ได้ตรงนี้ก็ได้
ครับอ่าอยู่ตรงนี้ครับ
เออยุ่งไหมเลยนะ
น่าน่าอยู่ตรงนี้นะแน่
ติดนั่นนะ
กองเชียร์เยอะมากค่ะ
ติดนี่เหรอ
ได้
กูตกใจนึกว่ารถกู
นี่นะครับหนึ่งแสนเสียง ก็จะยาวอย่างนี้เลย โอ้ย สุดยอด ไปเอาเบอร์มา ไปเอาเบอร์มา
อย่าไปบดที่ไม่ใช่ครับ
อุ้ยเฮ้ยปูเป้จุดประทัดเสร็จแล้วปีนี้ก็ต้องปังๆนะคะ
ปังปังค่ะ
ปังปุริเย่ค่ะเยอะๆนะ
ค่ะทุขายเยอะๆทุกคนจ้า
สาธุ ใช่ทุกคนปังๆไปเลย